สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งการเฮ็ดโรงเห็ดนางฟ้านะครับ โรงเห็ดนางฟ้า ขนาด 4 คูณ 8 เมตรนะครับ ความจุก้อนเห็ดเฮาก็ประมาณ 4,000 ก้อนครับ ในส่วนของมื้อนี้นะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งการเฮ็ดแผงนะครับ การตกแต่งภายในชั้นวางก้อนเห็ดในโรงเห็ดครับ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เริ่มจากการตัดไม้ค้ำเฉลียงนะครับ ไม้ค้ำเฉลียงเพื่อวางแผงก้อนนะครับ ความยาวจะอยู่ที่ 170 เซนติเมตรนะครับ พร้อมด้วยตัดเฉลียงเพื่อค้ำประกบกับเสาปูนนะครับ ครับ โรงเห็ดโรงนี้นะครับ ก็จะใช้ไม้ตัวนี้ขนาดนี้นะครับ อยู่ที่ 20 ตัวนะครับ เพราะว่ามีทั้งหมด 15 เสานะครับ ครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ไม้ตัวนี้ที่กำลังซอยที่เห็นในวิดีโอนะครับ จะเป็นไม้ที่จะตัดเพื่อไปซอยเป็นระแนง เพื่อเป็นตัวพิงก้อนนะครับ ความยาวจะอยู่ที่ 150 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็มาผ่าชิ้นหนึ่งนะครับ ลำหนึ่งก็จะได้ผ่าออกก็จะได้ประมาณ 4 ถึง 6 ซีกนะครับ แล้วแต่ขนาดความใหญ่ของไม้ไผ่นะครับ ครับ หลังจากเตรียมไม้ระแนงแล้ว ผ่าไม้แล้วเรียบร้อยนะครับ เราจะมาทำการตีไม้คานเพื่อยึดไม้ระแนงนะครับ ใส่แผงหนึ่งก็ใส่ไม้ประมาณ 8 ลำนะครับ ใส่ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ ไม้ฮวก ไม้ฮวก 8 ลำนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ คานนี้นะครับ ใส่สี่แถวเลยนะครับ เพื่อความแข็งแรง ขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนนี้เป็นการเก็บรายละเอียดนะครับ ตัดเจียนปลายไม้ หัวไม้ หางไม้นะครับ ที่โผล่ออกนอกโรงเห็ดนะครับ ครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ทำการยิงไม้ระแนงนะครับ ไม้ระแนงเพื่อที่จะเฮาได้วางก้อนพิงนะครับ ไม้ระแนงตัวนี้นะครับ กะแผงหนึ่งกะใส่ประมาณ 100 ชิ้นนะครับ โรงนี้กะจะมีสี่แผงกะใส่ทั้งหมดนะครับ 400 ชิ้นด้วยกันนะครับ จากไม้ระแนงทั้งหมดนะครับ 400 ชิ้น ครับ หลังจากนะครับขั้นตอนการยิงไม้ระแนงแล้วเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนของการวางอิฐนะครับ วางอิฐเพื่อใช้เป็นที่วางก้อน รองก้อนเชื้อเห็ดของเฮานั่นเองนะครับ การวางอิฐกะวางต่อๆ ติดๆ กันมาเรื่อยๆ นะครับ แถวหนึ่งก็จะใส่ประมาณ 20 ครับ 20 ก้อนนะครับ หมดโรงนี้สี่แถวก็เป็น 80 ก้อนนะครับ ประมาณ 80 ก้อน ใส่อิฐประมาณ 80 ก้อนครับ ครับ สำหรับคลิปการทำโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้ามื้อนี้ก็ได้ดำเนินมาถึงท้ายของคลิปแล้วนะครับ ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังนะครับ สุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านครับ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ